สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้มันมีกระแสเดี๋ยวนี้มาแรงนะครับ เรื่องรูบิกนะครับสามคูณสามเนี่ยแหละครับ ก็มันมีเว็บ the cubicle dot u s เนี่ยนะครับ ได้นำรูบิกเนี่ยไปทดลองโดยการใส่แม่เหล็กลงไปนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใส่แม่เหล็กลงไปทุกๆจุดของรูบิกนะครับ ก็เขาได้เริ่มทดลองจาก WeiLong GTS นะครับ หรือตัวท็อปของ MoYu นั่นเองครับตอนนี้ ซึ่งก็ถือว่า ความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับ เท่าที่ดูจากคลิปมานะครับ และเขาก็ให้ทำ vlog ด้วย แต่ผมไม่มีสักอย่างนะครับ ผม เห็นว่าราคามันสูงเกินไป และถ้าสั่งจากเมืองนอกมาเนี่ย ค่าส่งก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ก็ผมก็เลย ซื้อแม่เหล็กแล้วมาทำเองครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้วอยู่ในมือผมแล้วครับ อันนี้คือ จี ที เอส ที่ผมมีอันเดิมนะครับสีเทา แต่ผมไปใส่แม่เหล็กครับผม ตอนนี้ก็ความมั่นคงค่อนข้างสูงเลยนะครับ สูงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับ คือแตกต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะเนี่ยสังเกตจากการคลิกครับ เห็นไหมครับ มันเข้าที่ตลอดนะครับ แต่มันไม่ได้ดูดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าไว้อย่างเงี้ยก็ยังไม่มีปัญหาเห็นไหมครับ มันไม่ได้ดูดครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าแม่เหล็กนะครับ มันคือดูดแล้วช่วยให้ได้ เพราะถ้าดูดแบบระยะนี้ดูดแล้วเนี่ยนะครับ แข่งเขาไม่ให้ใช้แน่นอนครับ มีคนแข่งกันมาเยอะแยะใช้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ดูด มันแค่คลิกเข้าที่แค่นั้นครับ ไม่มีปัญหาครับเรื่องนี้ มันก็เหมือนพีร่าที่คลิกเข้าที่ครับ แต่เนี้ย มันถ้ามันดูดมันจะใช้แข่งไม่ได้นะครับ ก็ความมั่นคงสูง corner cutting เท่าเดิมครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม ไม่ไม่ไม่น้อยลง speed speed ก็ ช้าลงนิดนึงครับ นิดเดียวจริงๆ นิดเดียว เพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังค่อนข้างเร็วอยู่ เพราะเดิมทีWeiLong GTS เป็นรูบิกที่หมุนได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็ speed ก็แทบไม่เหลือแบบเรียกว่าอะไรครับ ไม่ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ แค่น้อยลงนิดเดียวครับ เสี้ยวเดียว ก็ speed ก็ยังเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ความมั่นคงสูง corner cutting ปกติ speed ช้าลงนิดนึง แต่มันให้ผลค่อนข้างดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันจาก solve กันนะครับ